สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในช่อง Phakdi Manee family ค่ะ วันนี้บ้านเราจัดงานวันเกิดให้กับสองแสบค่ะ เจเดนห้าขวบนะคะ ส่วนมิลาน่าสามขวบค่ะ
Skibidi toilet. Skibidi.
ขวบแล้วคะ เท่าไหร่คะ เท่าไหร่ล่ะ สาม
ไม่อันนี้สี
ก็ตรีก็คือสามไงคะ
Bijna drie, lekker bijna vijf, bijna
ยังห้ายังรออีก เอ้ย
vier.
เจเดนลากี่ขวบแล้วครับ ห้าขวบแล้ว
เกือบเกือบจะหกขวบ
เราเพิ่งจะห้าไปเอง <laughs> จะเกือบแล้วเหรอ แล้วนะคะ แล้วแม่เสร็จจากครัวแล้วแม่ไปแปลงโฉมบ้างโอเค
โอเคโอเคบ๊ายบายมุย มามี อ่า
แม่สวยยัง
สวย
ป้าป่า
Ja.
แม่สวยยัง
Ja, wel hartstikke mooi.
สวยยิ้มสวยยิ้มสวยจะได้ยิ้มหล่อๆหน่อยนะ อาหารฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นฝีมือคุณย่าทำมาให้ค่ะ เหมือนปีที่แล้วเลย แล้วก็พิเศษเพิ่มเค้กนะคะ นี่ก็ย่าก็ทำมาให้ค่ะ เชิญแขกมากันตอนบ่ายหนึ่งนะคะ เด็กๆกินขนมจีนน้ำปลาไก่ย่างของแม่ไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ก็กินอะไรกันอยู่ครับคะ
ปะกัวปะกัว
อร่อยไหม แล้วมืออีกข้างจับลูกโป่งไม่ปล่อยเลยเหรอ โอ้โห
ให้อันนี้หนึ่งร้อย
ให้หนึ่งร้อยเลยเหรอ
นานาให้ลิงร้อย
ให้หนึ่งร้อยด้วย แม่ไม่ได้ทำเองไงซื้อมาไง แล้วขนมจีนน้ำปลาไก่ย่างอร่อยไหม
อร่อยให้หนึ่งร้อยด้วย
ให้หนึ่งร้อยด้วยขอบคุณครับ
นานาให้
ขอบคุณค่ะ
ของเจเด้นครับ อันนี้ป้าให้ตังค์ด้วยอ่ะ อันนี้ไปใส่กระเป๋านะ
ขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับยัง
ขอดูหน่อยที่ ขอดูหน่อยที่ใส่อะไรอ่ะ
เจ้าภาพต้องขอตัวกินก่อนเลยนะคะ เพราะถ้าแขกมาแล้วจะไม่ได้กินค่ะ มีพี่ทำทำแกงไก่ใส่ฟักมาให้นะคะ อร่อยมากเลย ส่วนหมิวทำขนมจีนนะคะ ต้องขอบคุณน้ำปลาร้าที่ทำให้น้ำยาขนมจีนนัวและอร่อยมากค่ะ
ชอบไหม มันคืออะไรครับ แล้วอร่อยไหม
ตอนแรกว่าจะกางบ้านลมข้างนอกนะคะ แต่ว่าฝนตกก็เลยรับบท entertain เด็กๆ ด้วยการทำ tattoo ให้กับเด็กๆนะคะ เป็น tattoo กากเพชรค่ะ
อ่ะตอนดึงจะดู react หน้าตอนดึงด้วยอ่ะ
โอ้โห มีคนเข้าแถวเพียบเลย
เสร็จฝนตก
อืมอืมอืมดูหน้าเขาหน้าเขาปริมมากเวอร์คุณแม่
พยากรณ์แบบนี้ อ๋อ เดี๋ยวแล้ว
ดึงขนเข้าไปอ้า ว้าว
มันผอมแล้วก็คอรีบจัง
ว้าว มันวิ้งไหมคะ ไหนลองซิมันวิ้งวิ้งไหมคะ มันวิ้งวิ้งไหมคะ โอ้โห สวยมากเลย
อีกสองค่ะ
เตอร์ไม่เตอร์ไม่สนใจเลย เชสลินลายอะไรคะ
ดอกไม้
ดอกไม้
เหมือนสีนี้เลยใช่ไหม มือจำค่ะมือจำ
ไม่ใช่
อ๋อ เสือ
ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ ก็เลยเอาบ้านลมมากางให้กับเด็กๆค่ะ เสียงมิลาน่านะคะยังคงยืนหนึ่งห้ามยังไงก็ไม่หยุดยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเลยค่ะ
ครับลูก
ปีนี้บ้านลมเราไม่ได้เช่ามาเหมือนปีที่แล้วนะคะ เราขอยืมเพื่อนมาค่ะ เพื่อนก็คือเป็นพ่อเป็นแม่ของพี่ลิลลี่กับเคฟินนะคะ ซึ่งเป็นลูกครึ่งไทยดัตช์เหมือนกันเลยค่ะ ปีนี้ก็ยืมของเขามานะคะ และก็ยังดีที่มีจังหวะให้ฝนหยุดตกและได้กางให้เด็กๆได้เล่นค่ะ ใช่ค่ะ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะคะ ดึกแล้วแยกย้ายกันกลับบ้านกันหมดแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมถึงจุดนี้หมิวต้องมีคลิปของวันพรุ่งนี้อีกนะคะ เป็นวันเกิดของมิลาน่าจริงๆ ซึ่งหมิวตอนแรกว่าจะตัดรวมมาด้วย แต่ว่ามันยาวเกินไปนะคะ ก็เลยจะแบ่งเป็นสองคลิปค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่อีกคลิปต่อไปในวันเกิดมิลาน่าพามิลาน่าไปสวนสัตว์กันนะคะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ